กลางลำเลยแต่ว่า
เออจัดเลยทุกคนปืดมึงจอดำหนาด มึงจอดำฟ้าเริ่มจ่า ทุกคน จัดเลยนะ
จัดเลยก็จัดเลย
Sorry ass D J.
ยูสวัสดีครับวันนี้ผมบังเอเซียบังเอ เบ็ดหมดแล้วเลยทุกคนตอนนี้ไป เรามาถึงแล้วทุกคน กับแหล่งที่ไกลที่สุดที่เรามาวันนี้ก็ร้อยกิโลแต่ไม่บอกว่าตรงไหนเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้ปลาซี่ไรและก็ปลาสวยๆแค่ไหนเพราะว่าแหล่งนี้มันเป็นแหล่งลี้ลับหลังที่เขาขวางคนตายนั่นก็คือหลังกูโบ ไปทุกคน ไปช้อนปลากัดปลาหลังสุสานกันว่าจะได้ปลาสวยๆแล้วก็หน่อย รู้ว่าบางจ่าบางเอียดจะถูกแล้วไงพอเราจะได้ทำอะไรเลย เอฟ ซี ปืด ชะตั้งคุ้มอยู่แล้ว
ตั้งคุ้มอยู่แล้ว
เรียบร้อยทุกคนหลักฐานชัดๆเอาร่องไหนก่อนบางจ่า ในปลือจัดไป แล้วที่ร่องเนาะ เอามันมีหลายร่องทุกคนเออเดี๋ยวเราต้องสำรวจ เดี๋ยวบางจ่าจะเย็น มาทุกคนเราอยากเจอฟองสวยๆน้องๆในก่อน ถ้าเราเจอฟองเราก็จะเจอปลากัดใช่ไหม ใช่ทุกคน เพราะว่าปลาหวดเป็นปลาที่สวย และน่าดูที่สุด โอ้โหบางจ่าพอแรงถึง บางจ่า ชื้นเลยใช่ไหม มาทุกคนมาดูดิ คือมันมีหลายหลายหลอหลายบ่อนะทุกคนบางเหยียดก็เลยแบบเลือกไม่ถูก เดี๋ยวมันก็จะใช้ทีละบ่อทุกคนเดี๋ยวบางเหยียดขอหาหวดก่อน อือไอ้หนูก็ไม่ได้เอามาบางเหยียดเบ็ด ที่จริงเหยียดจะน่าตีเบ็ด ไม่รู้เดี๋ยวแรกก่อนทุกคนมันจะ กี่หาวดก็กี่หาแล้วแต่ว่ากี่เทมก็กี่เทม เทสก่อนดิ อืมผางชืงไม่ใช่ หาวดวะมึงอย่าช่วยอีก จริงเหรอ โอ้เนี่ยทุกคน หวดปลากัดมาไว้ตรงนี้ ลองแรกก่อนดิ เอาไม่ใช่มึงจ้า ตรงเนี้ย
เลยยากก็คือปวด
จริงเหรอ มันน้ำมันสีนี่เหรอ เอ้ามึงจ่าเนี่ยประกาศได้แล้ว ตัวเล็กทุกคนนี้ ใช่นึง นะแต่ว่ามีแน่นอน ไม่ต้องกลัวมึงจ่า เรา โอกาสแบบนี้เราเราเจอได้ไงไหม เออไม่มีก็ไม่มีบอยโอ้ยบังจ่าพบวชแล้วบังจ่า ปางชึงแล้วทุกคน เงียบพบวชแล้วบังจ่านู่น นู่น
โอ้อยู่กลางเรือเลยนะ
เออทุกคนนั่นน่ะ
กลางลำเลย
อะไรเขาเรียกว่าโหวตปลากัดของแท้ทุกคน
อยู่กลางลำเลยแต่ว่า
เออจัดเลยทุกคน
อะไรมันเกิดได้ไหม
มา
ช่วงปลือ
เนี่ยจงมาเนี่ย ห้าสี่สามสองหนึ่งบิสมิลลาห์ ชึ่ง
ได้ไหม
โอ้ยดำปืด
โอ้ดำปืดตัวไม่ใหญ่นะแต่ว่า
ดำปืดแต่ไม่เงยแต่ว่าสีได้อยู่ โอ้ยดำปืดแล้วทุกคนปลาหวดกันแหละ
เอาหวดด้วย
โอ้ยทุกคนดำปืด
ถุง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 
ตุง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 เลย
ตัวไม่ใหญ่นะแต่ว่า
ไม่ขอไล่สีก่อนขอไล่สีก่อน โอ้โห ไม่ใหญ่แต่ว่าโอ้ย
อืมไม่ใหญ่แต่ได้สี่ร้อยนะ
ไม่ใหญ่แต่ว่าสีได้ถึงว่ามึงจ๋าว่า
อืม
อ่าใส่ถุงเลย
อืม
อืมอันนี้อาจจะไม่ใช่พ่อพันธุ์นู่นวนเรา พ่อไปเราวนทุนนู่น
อยู่กลางนู้นเราเห็นแล้ว
มึงใจเลยยัง มาเรามา มาแลสีแล้วเนาะมึงจ๋าเนาะ
มัน
เราจะได้รู้ว่าปลามันจะเป็นมันอย่างไร
ปลามันเป็นพันธุ์ลืม
มันทุกคน เราชอบทำแบบนี้อยู่แล้วเพราะเรา สายตึงตังทุกคน เราจะเก็บพาไป ได้รู้ว่าที่ไหน
สัตว์ว่า
สีอะไรสวยอะไร
ได้อยู่นะถือ
อ๋อจะได้ถือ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 
ของน้ำมันเลยนะ
ของจ่าเงียบพัดวังนี่
เออเอา
ดี
เอา
บิสมิลลาห์ตรงนี้นะทุกคน
บังเอียดเอาจริงเลยทุกคน
พวกเราฟองเหล่านี้
ร่วงเลย
ตอนตรงนี้ก็ฟองหนึ่งเดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อนดิ
โอเคก่อน
อืม ไม่ติดข้างนอกอ่ะ
ปวดมันก็น่ากลัว
เดี๋ยวทุกคนโอ้ยบังบังจ่าเงียบพัด
น้ำลึกด้วยอ่ะ
เดี๋ยวบังจ่า ถือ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 ให้บังเงียบ โอเคถึงนั้นเออ เอาหยับมาใกล้ๆทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึง
อย่าพาเราไปกันเลย
เอาขาขาขา
เลยเอาเอาไขว้ขาให้เลยเอา
เออ
เอา
ทำไม อืม ฝังจริงไหมทุกคน
ตาสวย
โอ้โห
ติด ติดมาแล้ว
ลูกโอ๊ตเด็กเย่ไป
อ้าวว่าอะไรนี
อืมไป่ก่อนไปต่อ เหลือเชื่อโอ้ยพบลาววัดลาวจ้าพบลาววัดทั้งปี
ลึกอยู่ลึกปีเนาะ
เอออยู่กลางกลางเพลงแกเฮ้ยเกือบพัด อือ โอ้ยดำปืดมึงจ่อดำหนาด
ปืดสีนี่ดำปืดดำหนักสีนี้
มึงจ่อดำฟ้าเริ่มจ่อ ทุกคนสีอะไรนี่ โอ้โหสีทุกคน
โอ้ยสีใส่ถุง
โอ้ยมึงจ่อ
โอ้ย ดำปืดเลยเลย
ไหนดีมึงจ่อ โอ้ยปลาสวยเลย
ปลาสวยแต่แต่ตัวไม่ตึ๊บ
ไปต่อนะ ไม่เพื่อเพื่อเดี๋ยวก็พบ
ปลาสวยทุกคน
เพราะว่ามัน ดูทรงจากอวดแล้วปริมาณมันเยอะแถวนี้มึงจ่า
ปริมาณมันเยอะตัวนะ
มันก็เลยยังไม่ทันใช่ไหม แต่ถ้ามึงเห็นว่ามึงเห็นหน้าพัดทวมลงในนี้
ไม่รู้เหลี่ยมไหนสักตัว
อืม ถ้ามึงเห็นพัดมึงเห็นยนต์ระดับขึ้นเลยนะมึงจ่านะ
หยิบขึ้นมาก่อน
ใช่ให้มึงจ่าหลวดต่อ ดูทุกคนหาฟองต่อ เดี๋ยวนี้เราลองตรงนี้ก่อนนะทุกคน
ขนาด
ตรงนี้เราก็ได้มาขนาดมาใช้คือขนาดใช้คือ เอาตรงๆนะคือสำหรับบางเห็ดถือว่าเล็กนะ
ถือว่าไม่ปังที
แต่ว่าก็ได้นะมึงจ่านะ
มัน
แต่ว่าเราก็หา เจอไหมจ๊ะ เจอไหม โอ้ได้แล้วจ้า เก็บแล้วพูดแล้วจ้าเอาไซส์เล็กก็เอาก่อน เอาไปไว้บ้านเรา ก็เรามาไกลทุกคน เป็นปลากัดป่าของแท้พี่แต่ว่าเนาะ
อืมเรามา
นี่ทุกคน
เรามาร้อยกว่ากิโล
ใช่เรามาร้อยกว่ากิโลเพื่อมาหาปลากัดป่าของแท้ไป ไปดูกันว่าแหล่งไหนที่ว่าสวย ไม่สวยยังไงอะไรก็ค่อย ค่อยหลับไปฟอร์มใส่ขวดแล้วก็รู้นะเหมือนกันเนาะ
รู้แหละว่าพันธุ์
ใช่ทุกคน แล้วบังเอียดก็จะพาทุกคนมาแลวอด นี่ทุกคน ออกไปไกลๆแล้วก็เดี๋ยวบังเอียดจะพามาเข้าแค่ๆโอ้โหทุกคน ตักตักแล้วผางเชิงพี่มึงจ่า พบไหมมึงจ่าพบรักวดแล้วยัง เอฟ ซี บางจ่าไม่จัดรักวดทันทีนั้น ตรงนั้นน่ามีนะใต้เกือกมึงจ่า
เออเราว่ากันนะ
เอาเลยไหม
ที่เราสงสัยอยู่
อ๋อนี่มึงเห็นพบพงกันล่ะทุกคน
อยู่กลางน้ำพีนะ
เออ
เรียบร้อยอย่างนี้
เอาไม่ได้ตักผิดเหลี่ยมทุกคน ใต้เกือกนี้ไหมมึงจ่าว่า เออเอา
เช็ค
เอาลูกมันสวย เอาเดินพื้นล็อกแค่ใต้มึงจ่า
ฝั่งบนเดินได้ไหม
โอ้ยดังไม่ได้ เดินได้เลยมึงจ่า มันต้องเดินได้เลย โอ้โหทุกคนหมดนี้
อันนั้นไม่ใช่เลย
มันเออ
ไม่ใช่เลย
มันเริ่มจ้า
มัน
นี่ทุกคน
ใหญ่กว่า
นี่คนโอ้ย
ใหญ่กว่าที่ตักดู
มันใหญ่แดงทุกคนเดินไม่ได้ ไม่เอาไม่เอาใหญ่แดงน้องแกเนาะ ตรงนี้ทุกคน ตรงนี้มีหวดไหม ไม่รู้ พังชื่อมาได้ก่อนดิ นี่ทุกคน ไล่มันออกมาไล่มันออกมา ไม่เจอมึงแกเออ สงสัยเหลี่ยมนี้มัน
วัดมันอยู่นอกพี่เดี๋ยวขึ้นมา
อยู่นอกกลางนะทุกคนอยู่กลางร่องนู้ แล้วก็ร่องนี้มันไงจำได้ไงเคย เคยจมแล้วทีหนึ่ง
ไม่รู้ช้อนปลือ
มันลงไปเทียมคอ เอาบางจ่ายแต่ทื่อชะทื่อชะอยู่แล้วเอฟซีเออ
อืม
จะเดินทื่อชะอยู่แล้ว
แม่ลงเร็ว
มันมัน นี่เรากำลังหาวัดข้างๆไม่พบนะทุกคน
ลงไปก็ท่วมหัวยื่นมือ
อืม ตรงนี้น่ามีนะเห็นปะ ผางจึง เอาไม่มี ชิบหายแล้ว ในโอ้ลองกาวด
ของเต้มาของเต้นั่น
นั่นเหรอ
ของเต้เลยวันนั้น
เทเลยนี่
อืม
ทุกคน จัดเลยนะ
เออจัดแล้วก็จัดเลย
อืม
ถูกไหมมาดูกัน
ถ้าเรียวจ้ะ เห็นว่าไม่น่าเรือ
เดี๋ยวว่าไม่น่ารอดกัน
แม่งจ้ะ เรืออยู่ใต้นั่นเลย ฮะ
เฮ้ย
ไหนปลาโอ้
ว้าวไหนวะไหนไหน
โอ้ย โอ้ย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 
ไหนไหนไหน
เขียวไอ้นู้นเลยทุกคนเออเขียวแบบอีสานเลย
เขียวอีสาน
อืม
อืม
มึงจ้ะ
เอาล่ะตัวนี้นะ
โอ้ยเขียนได้แล้วตัวนี้เนาะโอ้ย
อืมเด่นโอ้เครื่อง
เครื่องดี สีสวย ผ่านไหมจ้ะผ่านได้ทุก
มันพาเลยไปดู
เห็นไหมที่ รู้ไหมคาราเบลไหม เต็มคาราเบลจัดไปมึงจ้ะ หวดใช้ได้มึงจ้ะเนาะ
อืมใช่ได้ ไอ้ถือ
โอ้พบลาวมึงจ้ะ
นี่นะ
นัว ทุกคนมาเลย
เอาแต่วอดนี่
เนี่ย เงียบไม่ค่อยพลาดนี่ปลาหวดนั่นเห็นไหมนู่น
ว่างลงแต่วอดนี่
อันนั้นทุกคน นั่นนะ ทุกคนเลยยัง
อืม อืม
ใต้ตั้งป้าม
เห็นเลย
จัดเลย ผางชึง อู้ยดำปื้ดมึงจอ
ชึ่งชึ่ง
อุ้ยมึงจอ
เราวดพี่ทุกคน
นกแค่ตายตักปันนี้ตักแล้วดำปื้ดตักแล้วดำปื้ดปันนี้มึงจอเนาะ
อืม เจ็บไหม
อ๋อปล่อยปล่อยปล่อย
อืมมันเจ็บ
ตอนนี้มันเจ็บมันน่าจะ
ให้มันรักษาก่อน
มันน่าจะเป็นนักรบอยู่ เราต้องปล่อยเลยนะเพราะว่ามันสงสารมัน เราเป็นเด็กดีอยู่แล้วทุกคน
เราผู้บรรลุในประกาศ
ใช่ ตรงนี้ไม่บรรลุเลยแต่ว่าโอ้ย ในลาวมึงจะโอ้นี่ถ้าเราจะฟองดีๆไม่แน่อาจจะพบพันก็ได้มึงจะ
มันเออในนี้เลย
ไหนเนาะ
ไม่ดีนั่นใต้ใต้โคนปลามันใต้ใต้ทางปลามันยังไง
ไหน นี่เหรอ
น่าเลี้ยงเลย
อันนี้เหรอ มึงขี้ออกมึงจะ เลยเลยมึงจะช่วยเลยว่าไงทุกคน โอ้พบเวลามึงจะ
อ่ะเราทำได้เลย
นั่นน่ะนั่นน่ะ ทุกคน เห็นแล้วยัง เห็นแล้วมึงจะ
กินแล้วช่วงให้ไว้ตั้ง้
โอ
ให้ดี
บิสมิลลาห์
รอดไหม
อ๋อเรียบร้อยบิสมิลลาห์
รอดไหม
อืม ไปเกิด บอกแล้วตักไม่ดี
เอาวัดดูเรา
ตักไม่ดีมีไปประชุมแล้วมึงจะ
เอาวัดดูมั่ง
นั่นนะ อ่ะ มึงจะว่าขอหาพบนักอวด
มันมึงจะได้ดีนะ
มัน เนี่ยเรื่องสายตานี่ต้องสำคัญทุกคน เพราะว่าการมองหวดนี้คือ
ต้องกิน
สำคัญมากนี่
ยาบำรุงสายตาต้องเข้าแล้ว
สปอนเซอร์ต้องเข้าได้จังหวะนี้ เว้ยลึกๆ
ยาบำรุงสายตาต้องเข้าแล้ว
ใช่ใช่ มึงจ่ามองพ้นหมดเลยพี่ พบได้ยังมึงจ่า
มาดู
อืมมึงจะเจอแล้ว
เหนื่อย
ไม่บอก เห็นมึงจ่าเห็นทุกคน เราจะบอกมึงจ่ามันอยู่ใกล้แรงเราไม่ถึงไม่เอา
มันเนาะ
มันมันเห็นแล้วยัง
มาดู
ดี เอามึงจ่าเดินพ้นปลา ปางชึง เรียบร้อยไม่ใช่
เรียบร้อยน้ำตื้นเลยยัง
อืม
ยังไปได้เลย
มีมีเลยมีเลยนั่นล่ะโหวตมันใจแล้วยัง ทุกคนนั่นน่ะโหวตนั่น
เวลาโหวต
เห็นแล้วยังมึงจ่า
เลย
นี่ทุกคนโหวต ปางชึง
ของชื่อ
บิสมิลลาห์
หน้าไม่รวดไม่เป็นไร
น่าไม่รอดใช่ไหม เอ้าไม่รอดจริง
ก็ลวก
อะไรมึงจ่าไม่รอดคืออะไร อะไรคือไม่รอด เรียบร้อยไม่รอดจังว่า
ไม่รอด
อืมไม่รอดจริงลวกลวก อืม
หมายไหนนะนี่หมาย
หมายนี้แหละหมายของแท้ หมายของแท้ เออมึงจ่าพามึงเหยียดมา
โหวตนี่
อืม นี่มึงจ่าว่ามีมีมีนะว่า เรียบร้อยหมดแล้วข้างบน โอเคสรุปเลยมึงจ่ามาสรุปตรงนั้น
สรุปอ๋อ
สรุปตรงนี้ก่อน
สรุปตรงนี้
ถือถือ ถือมา สรุปตรงนี้สี่ตัวบางชื่อ
ฟังชื่อ
เป็นไงทุกคนเดี๋ยวก็ไปขึ้นกดได้เลย
อ่าโอเคอย่าลืมฝากกดติดตามช่องบังจาสตอรี่
โอเคทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วไปดู อี พี หน้าจะมีเพื่อเสือ